สวัสดีนะครับ นิสิตเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการเรียนออนไลน์ เราได้เริ่มเรียนออนไลน์กันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ หวังว่านิสิตคงจะเริ่มมีความคุ้นเคยกับการเรียนระบบนี้อยู่ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นเนื้อหาถัดไปเดี๋ยวผมจะขออนุญาตสรุปเนื้อหาที่เราได้เรียนกันมาก่อนหน้านี้นะครับใน 15 คลิปแรกนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นฐานให้กับนิสิตนะครับในการเข้าใจเนื้อหาถัดไปได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ในทางสถิติเนี่ยเรามีสิ่งที่เรียกว่าประชากรนะครับ ตรงนี้เราพูดกันไปตอนคลิปแรกนะครับ ประชากรเนี่ยคือเซตของค่าสังเกตทั้งหมดนั่นเองนะครับ สำหรับประชากรเนี่ยนะครับสิ่งที่เราสนใจก็คือพารามิเตอร์นะครับพารามิเตอร์เนี่ยจะเป็นค่าหรือสภาพบางอย่างของประชากรนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะครับพารามิเตอร์จะเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ค่าที่แท้จริงนะครับ แต่ว่าเราต้องการที่จะประมาณค่าของพารามิเตอร์นั่นเองนะครับ ทีนี้ไอ้เจ้าประชากรเนี่ยโดยมากแล้วมันมีขนาดใหญ่นะครับ เราก็จะทำการสุ่มตัวอย่างขนาด n ขึ้นมานะครับ พอเราสุ่มตัวอย่างขึ้นมาขนาด n จากประชากรนะครับ เราก็เอาตัวอย่างนี้แหละนะครับ ไปคำนวณค่าสถิตินะครับ ค่าสถิติที่ได้ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นค่าสถิติที่นำไปใช้ในการประมาณ หรือว่าอนุมานค่าของพารามิเตอร์นะครับ ซึ่งเราไม่รู้นั่นเองนะครับ การทำงานของสถิติเนี่ยภาพใหญ่ๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สถิติบางตัวที่นิสิตได้เคยเห็นมาบ้างแล้วนะครับ เช่น สถิติ x bar นะครับ ตัวนี้ก็คือค่าเฉลี่ยของตัวอย่างนะครับ ซึ่งเราใช้ประมาณค่าพารามิเตอร์มิวนะครับ ซึ่งเป็นค่าเฉลี่ยของประชากรนะครับ หรืออย่างในคลิปที่ 11 12 13 ตอนที่เรียนกับอาจารย์ดำรงนะครับ เราก็มีตัวสถิติ x bar 1ลบ x bar 2นะครับ ซึ่งใช้ในการประมาณค่าพารามิเตอร์มิว1ลบมิว2นะครับ หรือว่าเรามีตัวสถิติ d bar นะครับ ตัวนี้เราได้เรียนไปในคลิปที่ 14 15 นะครับ ก็เป็นตัวสถิติที่ใช้ประมาณค่าพารามิเตอร์มิว d นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในแต่ละกรณีเนี่ยก็จะมีพารามิเตอร์อยู่นะครับ แล้วนิสิตก็จะต้องเลือกสถิติให้เหมาะสมนะครับ เพื่อที่จะมาประมาณค่าของพารามิเตอร์นั้นๆนะครับ ถามว่าทำไมสถิติถึงสำคัญนะครับ ไอ้เจ้าสถิติพวกนี้นะครับ สิ่งที่เราสนใจที่มันน่าสนใจเนี่ยก็คือว่าสถิติมันมีการแจกแจงครับ สถิติเนี่ยมีการแจกแจงเพราะว่าสถิติเนี่ยเป็นตัวแปรสุ่มนะครับ ผมเคยพูดให้ฟังไปว่า ให้นิสิตพยายามนึกภาพตามว่าสถิติเนี่ยเป็นตัวแปรสุ่ม เพราะว่าถ้านิสิตเปลี่ยนตัวอย่างสุ่มไปเรื่อยๆเนี่ยค่าของสถิติมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ตัวอย่างเช่น นิสิตทำการทดลอง 10 ครั้งอย่างเงี้ยนะครับ แต่ละครั้งนิสิตก็ต้องได้ x bar ออกมาหน้าตาไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย x bar หรือว่าตัวสถิติเนี่ยเป็นตัวแปรสุ่มถูกไหมครับ พอมันเป็นตัวแปรสุ่มมันก็มีการแจกแจงนะครับ การแจกแจงของค่าสถิตินี่แหละที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเราจะเอาการแจกแจงของค่าสถิติเหล่านี้นะครับ ไปช่วยในการหาค่าความน่าจะเป็น ไปช่วยในการหาช่วงความเชื่อมั่น แล้วก็ช่วยในการทดสอบสมมติฐานนะครับ การแจกแจงของสถิติที่เราได้เรียนไปแล้วนะครับ ตัวอย่างเช่น เช่นการแจกแจงของ x bar นะครับ การแจกแจงของ x bar ที่เราเรียนไปแล้วในคลิปแรกๆนะครับ เราก็จะเห็นว่าการแจกแจงของ x bar เนี่ยภายใต้เงื่อนไขบางอย่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเป็นการแจกแจงปกติมาตรฐานได้ ภายใต้เงื่อนไขบางอย่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเป็นการแจกแจง t ได้ถูกไหมครับ หรืออย่างการแจกแจงของ x bar 1ลบ x bar 2นะครับที่เราได้เรียนไปในคลิปที่ 11 12 13 นะครับนิสิตก็จะเห็นว่าในบางกรณีนะมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นการแจกแจงปกติมาตรฐานได้ บางกรณีก็จะเปลี่ยนเป็นการแจกแจง t ได้นะครับ สุดท้ายนะครับก็คือที่เราเรียนไปในคลิปที่ 14 15 ก็คือการแจกแจงของ d bar นะครับ การแจกแจงของ d bar เนี่ยในบางกรณีเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นการแจกแจงปกติมาตรฐานได้ บางกรณีก็จะเปลี่ยนเป็นการแจกแจง t ได้นะครับ ไอ้คำว่าในบางกรณีจะเปลี่ยนเป็นการแจกแจงปกติมาตรฐานได้ หรือบางกรณีจะเปลี่ยนเป็นการแจกแจง t ได้นิสิตก็ต้องไปย้อนดูในแต่ละหัวข้อว่าอะไรที่เป็นเงื่อนไขที่ทำให้มันเปลี่ยนเป็นการแจกแจงปกติมาตรฐาน หรือการแจกแจง t ได้ ตัวอย่างนะครับ เช่นสำหรับการแจกแจงของ x bar เนี่ยถ้านิสิตรู้ว่าประชากรมีการแจกแจงปกติ นิสิตไม่รู้ค่า sigma square แล้วก็นิสิตรู้ว่าตัวอย่างขนาดน้อยกว่า 30 เนี่ย นิสิตก็จะใช้การแจกแจง t จำได้ไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ นิสิตก็ต้องย้อนกลับไปดูครับ อย่างที่บอกว่าในแต่ละหัวข้อเนี่ย เงื่อนไขอะไรที่ทำให้นิสิตใช้การแจกแจง t เงื่อนไขอะไรที่ทำให้นิสิตใช้การแจกแจงปกติมาตรฐานนะครับ คราวนี้สิ่งที่ผมจะทวนให้นะครับก็คือว่าหลังจากที่เรามีการแจกแจงของค่าสถิติแล้วนะครับ เราจะนำไปใช้หาค่าความน่าจะเป็นช่วงความเชื่อมั่น แล้วก็การทดสอบสมมติฐานอย่างไรนะครับ เราจะยกตัวอย่างง่ายๆที่สุดขอเป็นการแจกแจงของ x bar แล้วกันนะครับ การแจกแจงของ x bar เนี่ยในกรณีที่ประชากรปกตินะครับไม่รู้ค่าของ sigma square นะครับ แต่ประมาณได้ด้วย s นะครับ ประมาณได้ด้วย s square นะครับ แล้วก็ตัวอย่างขนาดน้อยกว่า 30 นะครับ ในกรณีนี้เนี่ยนะครับ x bar ลบ mu ส่วนด้วย s ส่วน square root n เนี่ยจะมีการแจกแจง t นะครับ มีการแจกแจง t นะครับที่ระดับขั้นความเสรี n ลบ1นะครับ อันนี้เราได้พูดกันไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เราจะเอาอันนี้แหละนะครับเป็นตัวอย่างในการทบทวนการหาค่าความน่าจะเป็นช่วงความเชื่อมั่น แล้วก็การทดสอบสมมติฐานนะครับสำหรับการหาค่าความน่าจะเป็นก่อนนะครับ อันที่ 1 การหาค่าความน่าจะเป็นเนี่ยทำยังไงนะครับ การหาค่าความน่าจะเป็นเนี่ยโดยมากแล้วโจทย์จะถามมานะครับ เช่นโจทย์ถาม จงหาความน่าจะเป็นที่ x bar จะอยู่ระหว่างค่า 2 ค่า a ถึง b อย่างเงี้ยนะครับ ถามว่านิสิตทำยังไงนะครับ นิสิตรู้อยู่แล้วว่าไอ้เจ้าตัว x bar ลบ mu ส่วนด้วย s ส่วน square root n เนี่ยมีการแจกแจง t นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากโจทย์ที่ให้มาเนี่ยเราก็จะต้องแปลง x bar ให้เป็น t ให้ได้นะครับ แล้วก็เอาไปเปิดตาราง t นะครับ สิ่งที่เราทำเนี่ยถ้านิสิตจำได้เราก็จะทำเป็นความน่าจะเป็นที่เอา x bar นะไปหักออกด้วย mu ส่วนด้วย s ส่วน square root n นะครับ แล้วหักออกทั้งอสมการเลยนะครับ ก็คือเอา a ลบ mu ส่วนด้วย s ส่วน square root n เอา b ลบ mu ส่วนด้วย s ส่วนด้วย square root n นะครับ พอทำแบบนี้ปุ๊บนะครับ ไอ้เจ้าปริมาณตรงกลางที่นิสิตมีเนี่ย มันต้องเปลี่ยนไปเป็น t นะครับ เพราะว่ามันมีการแจกแจง t นะครับ มันก็จะกลายเป็นความน่าจะเป็นที่ t นะครับ จะอยู่ระหว่าง a ลบ mu ส่วนด้วย s ส่วน square root n นะครับ b ลบ mu ส่วนด้วย s ส่วน square root n แบบนี้นะครับ และเสร็จแล้วนิสิตก็ไปเปิดตาราง t ต่อไปนะครับ นึกออกไหมครับ การเปิดตาราง t เนี่ยก็ ทำได้ไม่ยากนะครับ ไอ้เจ้า 2 ค่าขอบๆตรงนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็นตัวเลขเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนนิสิตแค่เหลือแค่การเปิดตาราง t แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการหาค่าความน่าจะเป็นเนี่ยไม่ได้ยากเลยนะครับ แบบที่2นะครับก็คือการหาช่วงความเชื่อมั่นนะครับ นิสิตอาจจะโดนถามช่วงความเชื่อมั่นได้นะครับ ช่วงความเชื่อมั่นนะครับ โดยการหาช่วงความเชื่อมั่นเนี่ยเขาจะกำหนดเปอร์เซ็นต์มาให้ครับ ก็คือ1ลบอัลฟาคูณกับ 100% นะครับ นิสิตก็หาช่วงความเชื่อมั่นตามเปอร์เซ็นต์ที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ การหาช่วงความเชื่อมั่นเนี่ยมันเป็นการประมาณค่าแบบช่วงนะครับ อย่างในกรณีนี้เนี่ยปกติแล้วนะครับ เราจะประมาณตัวมิวนะครับ หรือว่าพารามิเตอร์ของประชากรนะครับ สามารถประมาณค่าแบบจุด ประมาณค่าแบบจุด ได้ ด้วยการใช้ x bar ถูกไหมครับ คือถ้ามิวเนี่ยเป็น ค่าเฉลี่ยของประชากรเนี่ยเราก็ประมาณค่าแบบจุดได้โดยใช้ x bar ทีนี้การประมาณค่าแบบช่วงเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ไอ้เจ้าตัว x bar นี่แหละนะครับ แต่ว่า เหมือนทำให้มันเป็นช่วงด้วยการเติม error bar เข้าไป วิธีการทำนะครับ หลังจากที่นิสิตรู้แล้วว่าไอ้เจ้าตัว x bar ลบ mu ส่วนด้วย s ส่วน square root n มีการแจกแจง t นะครับ นิสิตก็สามารถตั้งสมการแบบนี้ได้นะครับ ก็คือนิสิตรู้แล้วว่าไอ้เจ้าตัว x bar ลบ mu ส่วนด้วย s ส่วน square root n เนี่ยมีการแจกแจง t นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตรงนี้คือ curve การแจกแจง t ของนิสิตนะครับ นิสิตต้องการให้พื้นที่ตรงกลางเป็น1ลบอัลฟานะครับ แปลว่าห่างๆนิสิตเนี่ยก็จะต้องแบ่งกันไปข้างละอัลฟาส่วน2ข้างละอัลฟาส่วน2นะครับ เพราะฉะนั้นนิสิตให้ไอ้เจ้าตัว ค่าบนแกน x ตรงนี้นะครับ แทนด้วยสัญลักษณ์ t ห้อยอัลฟาส่วน 2 กับลบ t ห้อยอัลฟาส่วน2นะครับ t มันสมมาตรนิสิตเลยทำอย่างนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วนิสิตก็จะได้ว่าอ๋อ1ลบอัลฟานะครับคือพื้นที่ตรงกลาง ก็จะเท่ากับความน่าจะเป็นที่ลบ t อัลฟาส่วน2นะครับน้อยกว่าการแจกแจง t น้อยกว่า t อัลฟาส่วน2นะครับ อันนี้มาจากการแจกแจง t นะครับ เสร็จแล้วนิสิตก็ เอา ปริมาณที่เรารู้การแจกแจงนะครับ ไปใส่ไว้ตรงกลางนะครับ t ก็จะเปลี่ยนเป็น x bar ลบ mu ส่วนด้วย s ส่วน square root n นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น t alpha ส่วน2นะครับ หลังจากนั้นนิสิตก็จัดรูปใหม่นะครับ จนกระทั่งนิสิตได้ตัวมิวอยู่ตรงกลางนะครับ พอนิสิตได้ตัวมิวอยู่ตรงกลางปุ๊บนะครับ สิ่งที่อยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาตัวนี้นะครับ จะถูกเรียกว่าช่วงความเชื่อมั่นนั่นเองนะครับ เนี่ยตรงที่ผม question mark ไว้นะครับ แล้วก็ไฮไลท์สีชมพูตัวนี้นะครับ จะถูกเรียกว่าช่วงความเชื่อมั่น นะครับ ของมิวนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้านิสิตต้องการเปลี่ยนพารามิเตอร์นิสิตก็ทำได้ในทำนองเดียวกันนะครับ ส่วนการทำงานแบบที่3นะครับก็คือการทดสอบสมมติฐานนะครับสำหรับการทดสอบสมมติฐานเนี่ยมันจะเป็นการทำงานที่ค่อนข้างจะเป็นขั้นเป็นตอนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเวลานิสิต ทำการทดสอบสมมติฐานเนี่ยนิสิตก็ควรจะเขียน ให้เป็น step เป็นขั้นเป็นตอนไปเลยตามที่ถูกกำหนดเอาไว้นะครับสำหรับการทดสอบสมมติฐานเนี่ยก็จะทำงานเป็นขั้นแบบนี้นะครับ ขั้นที่ 1 ก็คือนิสิตจะต้องกำหนดสมมติฐานหลัก แล้วก็สมมติฐานทางเลือกนะครับ สมมติฐานหลักเนี่ยก็จะใช้สัญลักษณ์ว่า h ห้อย0นะครับ สมมติฐานทางเลือกก็จะใช้สัญลักษณ์ว่า h ห้อย1นะครับ สมมติฐานหลักและทางเลือกเนี่ยจะเป็นข้อความที่เกี่ยวกับประชากรนะครับ สมมุติว่า ในกรณีของค่าเฉลี่ยของประชากรเนี่ยนิสิตอาจจะกำหนดให้ h 0นะครับ เป็นมิวเท่ากับมิว0นะครับ แล้วก็ h 1เป็นมิวเท่ากับ ไม่เท่ากับมิว0นะครับ ไอ้เจ้ามิว0ตัวนี้นะครับก็เป็นแค่ค่าคงที่ค่า1นะครับ นิสิตนึกภาพตามว่ามันเป็นค่าคงที่ค่า1ก็พอนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะได้ว่าสมมติฐานหลักคือแบบนี้นะครับ และสมมติฐานทางเลือกคือแบบนี้นะครับ ต่อมาขั้นที่ 2 ของการทดสอบสมมติฐานนิสิตก็ต้องกำหนด ระดับนัยสำคัญนะครับ อัลฟานะครับ พอหลังจากที่นิสิตกำหนดระดับนัยสำคัญอัลฟาเรียบร้อยนะครับ ขั้นที่ 3 นิสิตก็ทำการสุ่มตัวอย่างขนาด n นะครับ สุ่มตัวอย่างขนาด n นะครับ พอนิสิตสุ่มตัวอย่างขนาด n มานะครับ ตรงนี้นิสิตก็จะสามารถคำนวณหา x bar ได้ คำนวณหา s ได้นะครับ แล้วก็คำนวณหาสถิติอื่น ๆ ที่นิสิตต้องการได้นะครับ ขั้นที่4นะครับ หลังจากที่นิสิตสุ่มตัวอย่างเรียบร้อยนะครับ นิสิตมาเลือกสถิติที่นิสิตต้องการใช้นะครับ คำว่าเลือกสถิติที่นิสิตต้องการใช้เนี่ยก็คือนิสิตก็มาดูว่าอย่างข้อนี้นิสิตต้องการที่จะ test ในเรื่องของ mu ถูกไหมครับว่า mu เท่ากับ 0 หรือว่า mu ไม่เท่ากับ0นะครับ นิสิตเห็นแล้วว่ามันเป็นการ test mu นะครับพารามิเตอร์ของเราที่เราต้องการจะทดสอบก็คือ mu นะครับแล้วก็สมมุติว่าอยู่ในเงื่อนไขที่นิสิตเนี่ย มีตัวอย่างขนาดเล็กประชากรมีการแจกแจงปกตินะครับแล้วก็ไม่รู้ค่า sigma square เนี่ยนิสิตก็ต้องมาเลือกสถิติว่าจะใช้สถิติอะไรนะครับ T หรือว่าปกติมาตรฐานนะครับอย่างในกรณีนี้เนี่ยนะครับที่ผมพูดไปก็จะใช้การแจกแจง T นะครับเพราะว่าประชากรมีการแจกแจงปกติตัวอย่างขนาดเล็กนะครับแล้วก็ ไม่รู้ค่า sigma square นะครับก็เลือกตัวสถิติ T นะครับหลังจากนั้นขั้นที่5นะครับพอนิสิตเลือกตัวสถิติ T ได้นะครับเราก็มาคำนวณค่าสถิตินะครับ ตรงนี้นะครับนิสิตก็คำนวณค่าสถิติที่เรียกว่า t คำนวณออกมานะครับถ้าสมมตินิสิตเลือกการแจกแจงปกติมาตรฐานไว้ ในขั้นที่4นะครับตรงนี้นิสิตก็ต้องมาคำนวณค่า c คำนวณนะครับตรงนี้เราเลือก t ไว้แล้วก็มาคำนวณ t คำนวณนะครับวิธีการคำนวณก็คือเอาx bar นะครับหักออกด้วยค่า mu 0นะครับส่วนด้วย s ส่วน square root n นะครับตรงนี้ใช้ mu 0นะครับเพราะว่ามันก็คือ การคำนวณนะครับภายใต้เงื่อนไขว่าสมมติฐานหลักเป็นจริงนะครับเพราะฉะนั้นนิสิตก็เอา mu 0ลงมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในขั้นที่6พอนิสิตคำนวณค่า สถิติได้แล้วนะครับนิสิตก็มาหาบริเวณวิกฤตนะครับสำหรับการหาบริเวณวิกฤตเนี่ยนิสิตก็จะหาได้โดยการเปิดตารางนะครับสำหรับในข้อนี้เราใช้การแจกแจง t นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการแจกแจง t นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนิสิตต้องการระดับนัยสำคัญเท่าไหร่นะครับสมมุติว่านิสิตต้องการระดับนัยสำคัญอัลฟานะครับก็แปลว่านิสิตต้องการให้ตรงกลางเนี่ยเป็น1ลบอัลฟานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็จะแบ่งไปหางๆข้างละอัลฟาส่วน2นะครับข้างละอัลฟาส่วน2นะครับนิสิตทำการทดสอบ2ทางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะแบ่งข้างละอัลฟาส่วน2นะครับหลังจากนั้นเนี่ยบริเวณวิกฤตเนี่ยก็คือตรงที่แรงเงานะครับก็คือจุดที่มันเกิน t อัลฟาส่วน2แล้วก็อยู่น้อยกว่าลบ t อัลฟาส่วน2นั่นเองนะครับพอเราหาบริเวณวิกฤตก็คือจุดที่แรงเงาได้แล้วนะครับขั้นที่7เราก็มาสรุปผลนะครับในขั้นตอนของการสรุปผลเนี่ยนะครับนิสิตก็ต้องมาดูว่าเจ้า t คำนวณของเราเนี่ยนะครับมันตกอยู่ในบริเวณวิกฤตหรือเปล่านะครับถ้า t คำนวณเนี่ยตกในบริเวณวิกฤตนะครับ เราก็จะสรุปผลว่าเรา ปฏิเสธสมมุติฐานหลักนะครับแต่ถ้าเกิดว่า t คำนวณของเราเนี่ยไม่อยู่ในบริเวณวิกฤตนะครับ ไม่อยู่ในผมย่อนะครับบริเวณวิกฤต นะครับ เราก็จะยอมรับ สมมติฐานหลักนั่นเอง กล่าวโดยสรุปนะครับ การทดสอบสมมติฐานก็เป็นการทำงานทางสถิติอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราต้องการจะทดสอบว่าเราควรที่จะเชื่อสมมติฐานหลักนะครับ หรือว่าเราควรที่จะปฏิเสธสมมติฐานหลักนะครับ สิ่งที่เราทำก็คือเราสุ่มตัวอย่างขนาด n ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเลือกตัวสถิติที่เหมาะสมนะครับ พอเราเลือกตัวสถิติที่เหมาะสมแล้วนะครับ ก็มาคำนวณค่าของสถิตินั้นๆนะครับ อย่างในกรณีนี้เราเลือกสถิติไว้เป็น t นะครับ เราก็มาคำนวณ t คำนวณนะครับ แล้วดูว่า t คำนวณเนี่ยตกในบริเวณวิกฤตหรือเปล่านะครับ สิ่งที่ t คำนวณสะท้อนออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะบอกได้ว่าเราควรที่จะปฏิเสธหรือว่ายอมรับ สมมติฐานหลักนะครับ ถ้าดูจากสูตรตรงนี้นะครับ ในเคสนี้นะครับ จะเห็นว่าสูตรของ t คำนวณเนี่ยนะครับ ก็คือมี x bar ลบมิว0อยู่ข้างบนนะครับ ความหมายก็คือเราอยากจะรู้ว่าไอ้เจ้า x bar ที่เราได้มาจากตัวอย่างสุ่มเนี่ย มันอยู่ห่างจากมิว0คือค่าที่เราจะทดสอบเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่า x bar อยู่ห่างจากมิว0มากๆนะครับ สิ่งที่มันจะออกมาก็คือมันจะสะท้อนออกมาใน t คำนวณ ว่า t คำนวณเนี่ยก็จะมีค่ามากด้วย แล้วพอ t คำนวณมีค่ามากเนี่ย มันก็จะไปตกอยู่ในบริเวณวิกฤตได้ง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า x bar อยู่ใกล้ๆมิว0เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย x bar อยู่ใกล้มิว0เนี่ยนะครับ มันก็จะให้ความรู้สึกเหมือนว่าเราควรที่จะเชื่อสมมติฐานหลักนะครับ x bar อยู่ใกล้มิว0เนี่ย พอเวลาเราคำนวณ t คำนวณออกมาเนี่ย สิ่งที่สะท้อนออกมา t คำนวณมันจะมีค่าน้อยนะครับ ใกล้ๆ0เพราะว่าx bar มันอยู่ใกล้มิว0มากนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคำนวณ t คำนวณออกมาเนี่ย t คำนวณอาจจะไม่ได้ตกอยู่ในบริเวณวิกฤตนะครับ นั่นก็จะทำให้เรายอมรับสมมติฐานหลักนั่นเองนะครับ หลักการมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ